สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปาย วันนี้นะครับ ตอนเที่ยงๆ นะครับ ตอนเที่ยงๆ นะครับ ของวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมนะครับ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เนี่ยครับ เปิดคลิปกับสวนผักยายเอมออนนะครับ นี่สิพามาเบิ่ง ยายเอมออนลาวห่อบักม่วง อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะครับ ปีนี้ดกดกครับพี่น้อง พู้นนะ ห้อยอุตูอ่อนตนอยู่ โอ้ ปีนี้เพิ่นมัน เนี่ยครับ จะมีอยู่สองต้น เป็นพันธุ์มหาชนกนะครับ <coughs> อันนี้ยังไม่ได้ห่อ นี่ โอ้ เดี๋ยวก็หมุนมาฝั่งนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้ ดกจริงๆ เลย ปีนี้มีแต่ลูกบักใหญ่บักใหญ่ แต่ว่าไฮไลท์พี่น้อง ไม่ได้พาชมแค่มะม่วงนะครับ จะพามาดู นี่เลย เป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่ต้นเล็กๆ นะครับ นี่ไม่สูง เป็นหน่วยพี่น้อง เป็นหมาก แต่ปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่นะครับ โอ้ กำลังตรงนะ กำลังตรง กำลังแดง เป็นลิ้นจี่ อันนี้เป็นลูกใหญ่นะครับ เป็นลูกใหญ่ โอ้ มุมนี้ก็มี นี่ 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 โอ้ ติดดินเลยนี่ เนี่ยพี่น้อง นี่ นี่เป็นพัวเป็นพวงอยู่ โอ้ ได้กินอยู่ตัวปีนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นป่าปลายไม่ดกนะครับ นี่ นี่ อีกพวงหนึ่ง โอ้ ได้กินอยู่เนี่ย ได้เป็นกิโลอยู่เนี่ย อันนี้แค่ต้นแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นดงชะอม น้องกำลังแตกยอด แต่ยอดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ นี่ยายเอมออนปลูกข่า อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ก็เป็นลูกแล้วปีนี้ เป็นลำไยพี่น้อง ต้นลำไยก็ดกอยู่เด้อเนี่ย กำลังเป็นหมากน้อย กำลังเป็นลูกเล็ก นี่ อันนี้ก็ลิ้นจี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ลิ้นจี่อีกต้นหนึ่ง นี่เลย นี่เลย เป็นลูกอยู่ แต่ว่าต้นนี้ไม่ดกนะครับ ต้นนี้ไม่ดก นี่ เป็นม่วงละหน่วยสองหน่วย นี่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่ก็ยังดิบอยู่ นี่เป็นหมากดิบอยู่ เอ้า ก็ถือว่าได้กินนะครับ ปีนี้ได้กินอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ รีวิวลิ้นจี่นะครับพี่น้อง